สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเทฟุตบาทกันนะครับ ก็ส่วนผสม นะครับปูนนะครับ หนึ่งสองสามได้เลยนะครับการเทพื้นนะครับ สูตรเดิมๆครับผมมีการสอนอยู่นะครับ ไปเปิดดูย้อนหลังได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็ทำการ หมักไว้เรียบร้อยนะครับก็คนๆนะครับ เราก็จะเอา เตรียมอิฐบล็อกมานะครับ เพื่อก่อกั้นไม่ให้ปูนทะลักครับตอนนี้ผมก็ก่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใส่อิฐบล็อกลงไปนะครับก็ก่อก่อนะครับเป็นผนังกั้นไว้นะครับ แล้วก็ เทครับ นี้ผมก็ผสมปูนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เท ใช้ เราก็ทำการ เกลี่ยนะครับเพื่อให้เนื้อปูนเสมอกันนะครับ ก็เกลี่ยไปเรื่อยๆครับตอนนี้ผมก็เกลี่ยไปเยอะแล้วนะครับเกือบจะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับผม ใครที่อยากจะ ต่อเติมบ้านสร้างบ้านหรือ ปูกระเบื้องนะครับติดต่อสอบถามมาได้ครับ เดี๋ยวผมจะ ทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปไว้ให้นะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ